นี่ก็ทานนะ
ตอนนี้เรามาถึงตลาดต้นตาลนะครับ เป็น EP ที่2นะครับ เย้ อาจจะเป็นครั้งแรกหรือว่าอาจจะเป็นครั้งที่หลายๆครั้งของใครใครก็ไม่รู้นะครับ เมาแล้วนะครับมานี้มา collab กับน้องนะครับ ช่อง
ข้อแล้วคือ
น้องหลิว
ข้อแล้ว
เชฟหลิวเชฟหลิว
เชฟหลิวกระทะสอดไม่ใช่ เชฟหลิว ขอชิมอ๋อไม่ใช่ ถูกแล้ว ไม่ใช่อีกโอ้โห
ข้อแล้วมันเป็นยังข้อแล้วคืออะไร
กับช่องน้องใหม่ขอฝากหน่อยพี่แจ๊คช่องน้องใหม่
ก็
หนีเมียมาเที่ยว
หนีเมียเที่ยวหนีเมียเที่ยวกับช่องหนีมาเที่ยว
นี่มีมาเดียนะครับ EP แรกจะออกเร็วๆนี้นะครับ
นี่ EP แรกนี่แหละนี่แหละ
ไปกับ collab กับ พี่ตวนะครับพี่ตวหรือพี่ตะวันคนนี้นะครับ โอเคอ่ะแล้วเขาเจ้าของช่องไงนี่มึงหลายซา
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ
วันนี้คนไหนบอกว่า
อยู่ที่ สัตหีบ มาเที่ยวกันนะครับ ที่ตลาดอะไรนะ ตลาดต้นตาลครับทุกคน
ต้นตาล ดงตาล
ตลาดดงตาล
อ๋อ
สภาพวันนี้ก็ดูไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่า
ดูไม่ค่อยได้นะ
มือลมทะเลมันค่อนข้างแรง
ลม
นะครับ
นิ่ง
ลมมันแรง ครับผม เนี่ยพวกเราก็อยู่กันอยู่ประมาณ 3 4 5 คนเรานี่แหละ
โอเค
ประมาณนี้
กับพี่แจ็คอะไรพี่แจ็คช่องอะไรนะ
กับพี่แจ็คช่องหนีเมียเที่ยว กับหนีเมียเที่ยวนะครับ
<laughs>
ทุกคน ยังไงก็ ฝาก ติดตามด้วยนะครับผม
ช่องใหม่จะมาเร็วๆนี้
ช่องใหม่เปิดใหม่เร็วๆนี้
โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
หนีเมียเที่ยวแต่เมียไปด้วยตลาด
<laughs> ตอนนี้ไทยเที่ยวไทยนะครับ โอกาสนี้จังหวะนี้เป็นไทยเที่ยวไทย เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่เป็นวันหยุดยาว วันนี้วันอาทิตย์เราก็มีโอกาสได้มาเที่ยวที่ สัตหีบกัน มันเป็นอะไรนะเป็นอำเภอป่ะ
เป็นอำเภอสัตหีบครับ
เป็นอำเภอสัตหีบแต่ว่าเขาขึ้นชื่อจังหวัด
จังหวัดชลบุรี
จังหวัดชลบุรีครับผม
ใช่
ตอนนี้ที่ตลาดต้นตาลเนาะตลาดต้นตาล
ถ้าเป็นไปได้อยากให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นซอฟต์พาวเวอร์
ใช่ครับต้นตาลนี่อยากเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆอยากให้มีต้นตาลร่วงใส่หัวคนแล้วก็หัวคน
เป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆ
แตกอย่างเงี้ยครับ มันจะได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างเงี้ย
ซอฟต์พาวเวอร์มันคืออะไรผม
อ๋อไม่ใช่ ขอละ เป็นสิ่งที่ทุกคนหรือว่าที่ใครได้ดูแล้ว ตาตึงติดใจติดตามนะครับ
อ๋อครับผมครับทุกคนซอฟต์พาวเวอร์นะครับทุกคนซอฟต์พาวเวอร์ก็คือสิ่งที่ทุกคนดูแล้วแบบมันติดอกจิตใจนั่นแหละคือดู
เป็น อยากมาอยากติดตามอยากรู้นะครับ
ได้เห็นแล้วทุกคนก็คืออยาก จะมาท่องเที่ยวกับแบบว่าที่พวกเราได้มานะครับ
กูก็บอกว่า
ซอฟต์พาวเวอร์แต่ไม่รู้ว่ามันจริงหรือถูกก็ตัวนี้ก็ไปศึกษาค้นหาดูแต่ถ้าอันนี้ ผมพูดแล้วมันผิดผมก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
โอเคครับ เป็นช่องน้องใหม่ ตอนนี้เมาแล้วนะครับ
เฮ้ย
ใช่ครับ ตอนนี้มาเป็นแขกรับเชิญน้องเชฟหลิว
เป็นแขกรับเชิญ
ฉอชิม แล้วก็มาเปิดตัวช่องใหม่ของ
เปิดช่องใหม่ช่องใหม่ ช่องไง
ช่างแจ็คแอร์ซิ่งไม่ใช่
จากแก จากแก ไอ้นี่
ช่างไม่ใช่อีก อะไรนะ ช่องช่างแจ็ค
มีเมียเที่ยว
นี่เมเที่ยวครับผมช่องนี้ไม่เที่ยวนะ
โอเค
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกัน
ครับผม ฝากติดตามด้วย
ฝากติดตามด้วย
ใน EP หน้า
EP หน้าสวัสดีครับผมเจอกัน
สวัสดีครับ